ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
ความ คึกคะนองหรือยังไงก็ไม่ทราบอ่ะ
เออ
มีเรื่องราวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งนะครับจาก ชาวบ้านชุมชนแม่อ่างทองนะครับ
อืม
นะบอกว่าให้ไปช่วยกันค้นหาร่างของนายพงศักดิ์นะครับบริเวณลำคลอง
อยู่ที่ไหนอะ ค่ะ
เนื่องจากว่า ทางภรรยาของนายพงศักดิ์เนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าพงศักดิ์อ่ะไปกินเหล้าตั้งแต่สองทุ่มเมื่อวานแล้วก็หายไปทั้งคืนเลยตอนนี้ภรรยานอนรอก็หลับหลับเนี่ยฝันไปว่าพงศักดิ์มาบอกว่าให้ช่วยไปพาขึ้นจากน้ำหน่อย ตื่นเช้าขึ้นมาแกก็ทราบจาก เพื่อนบ้านบอกว่าเห็นสามีเนี่ยเมาเหล้าอยู่ริมคลองข้างบ้าน ก็เลยไม่รู้จะทำไงก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าตัวเองฝัน
อืมลอง เออ
คือยังไม่เห็นนะแต่
คือยังไม่รู้เป็นหรือตายด้วย
มันชักไม่ดีละ
อืม
คือเห็นเมาเสร็จแล้วก็บอกว่า
อืม
แกมากลางคืนมาฝันก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ดีกว่าพอเจ้าหน้าที่มาก็ไปค้นหาอยู่เป็นชั่วโมงครับเอาเจอจริงๆครับ
อืม ค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ
เจอร่างในพงศักดิ์จริงๆสอบสวนทราบว่าในพงศักดิ์นี่เป็นพ่อค้าขายข้าวแกงอยู่หน้าโรงเรียนนานาชาติแกเป็นคนใจบุญด้วยนะ
อืม
นะครับแล้วก็ได้ให้คนเร่ร่อนคนหนึ่งมาอาศัยอยู่ในกระท่อมริมคลองข้างบ้านนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็ให้ยืมเงินด้วยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเมื่อคืนก่อนมีคนเห็นพงศักดิ์เนี่ยนะครับไปทวงเงินจากคนเร่ร่อน แล้วมีปากเสียงกัน
อ่ะ
แล้ว กระทั่งนายพงศักดิ์เนี่ยกลายเป็นศพแล้วมาเข้าฝันภรรยา
เอ้า
เบื้องต้นตำรวจเองก็ยังไม่ยืนยันนะครับว่าการตายของนายพงศักดิ์เนี่ยมาจากการจมน้ำเสียชีวิตหรือว่าถูกทำให้เสียชีวิต
อื
เพราะว่าไปตรวจสอบร่างกายแล้วก็ไม่พบบาดแผล
ม อืม
ไม่มีร่องรอยถูกทำร้าย
อืม
นะครับแต่ว่าการสอบปากคำก็คงจะสอบนะครับทุกๆคนที่คิดว่า นะครับพอจะมีเบาะแสหรืออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ในฝันก็ไม่ได้บอกใช่ไหม
เขาก็ต้องชันสูตรก่อน
ในฝันก็ไม่บอกใช่ไหมว่าเป็นอะไรถึงไปอยู่ในคลองอะไรอย่างเงี้ย
ฝันไม่ได้บอก
อ๋อ
เออภรรยา
ฝันแม่นเนาะ
ก็แปลกมากนะ
ฝันแม่นมากอ่ะ
นี่เผลอๆผมว่าแกไม่ได้ฝันนะ
ฮะ
อาจจะเป็นเรื่องของวิญญาณของ
อาจจะมาหาเมียคือแบบ
ใช่ วิญญาณของผู้เสียชีวิตอ่ะ
คิดว่าตัวเองแบบ เออเออเออ
นะครับ
ยังไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยเนาะ
ทำนองนั้นแหละฮะ
เพราะว่าเพิ่งจะไม่กี่ชั่วโมง
เออเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะไม่ใช่ความฝันนะแต่แกบอกว่าเป็นความฝันใช่ไหม
อืม อืม
อาจจะคนที่ลักษณะแบบนี้จะอาจจะเคลิ้มเคลิ้มอ่ะ
เนี่ย
แยกไม่ออกว่าฝันไม่ฝันอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยไงเขาถึงบอกว่า
เออ
วิญญาณน่ะน่าจะมีจริงแหละ
ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าเราสื่อสารกับเขาได้หรือเป้ล่า
โอ มันเหลือเชื่อตรงที่ฝันว่าให้เอาไปเอาขึ้นจากคลองแล้วภรรยาก็ หาเองไม่เจอต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันหา
อืมเนี่ยค่ะ
แล้วก็เล่าความฝันอย่างนี้
เออ
ดูสิ
โอ้แต่ก็น่าเศร้าเนาะ
บางทีอาจจะบอกว่าเอ้ยฝันเป็นตุเป็นตะแต่นี่เป็นเรื่องจริงเลยครับ
อืม อืมนะนะ
โอ้ย
อ่ะ